สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้าน แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายนะครับ
อันนี้นะครับ
แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากราย 40 พิเศษ 50 รับประกันความอร่อยขนมจีน 10 นะครับ เบอร์โทร 0870527942 ครับ
คราวนี้เรามาดูนะครับ ลูกชิ้นปลากรายนะครับ ขนมจีนนะครับ
เผ็ดหมูป่าเลยจ้า
คราวนี้เราจะไปดูด้านในนะครับ กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำผัดฉ่าค่ะ
ผัดฉ่า
ผัดฉ่าปลากราย
เอาปลากรายนะครับ
ร้อนๆเลย
ใส่พริกแกงนะครับ อันนี้ขิงใช่ไหมครับ
เป็น กระชายค่ะ
กระชาย
ใช่
และเขียวคืออะไรครับ
อันนี้คือใบมะกรูด
ลูกชิ้นปลากรายทำเองไหมครับ
ทำเองจ้าเหนียวนุ่ม
โหน่าทานมากเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ใช้เวลาทำประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณ5 นาที
5 นาทีครับ อันนี้มะเขืออะไรครับ
เป็นมะเขือห่อจะใส่ผัดฉ่า
ขั้นตอนสุดท้ายนี่คืออะไรครับ
เราจะใส่ยอดมะพร้าวค่ะ
ยอดมะพร้าว อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผัดฉ่า ปลากรายนะครับ คราวนี้เรามาด้านหน้านะครับ อันแรกนี้อะไร และเสาร์อาทิตย์ขายที่นี่ใช่ไหมครับ ที่จ่ายตังค์พี่เขาครับ
โอ้ย
แล้วก็ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ดีไซน์และเกตตี้มีโชว์นะครับมี2ช่องนะครับ
เกตตี้บอกลาผู้ชมนะครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายครับบริเวณหน้าเสาธงนะครับ